ลิงระเบิด อาจจะแจกของก็ได้ Emblem จะพาผมฉีกไปแน่ๆเลย Emblem ช่าง Emblem Emblem ชอบพาฉีกไปมั่ว น่าจะเป็นสไนทวิส แล้วก็เติมหน้าอะไรก็ได้
Friendships get in the way.
โอ้โห ตราสไนมาเลย Pandora โยกไปได้อยู่
Belong here.
วอเตอร์วอเตอร์ วอเตอร์
We'll have to see how this trait plays out.
คุณโดก็มา
Folks, this is a massive play.
โอ้ ให้ตังค์ด้วยใจดีจัง โยกไปคอกิก็ได้
Incoming!
โยกไปคอกิ ไม่ทับทางสไนด้วย สไนกันเยอะเหลือเกิน วลาดหายตัว นี่ก็ Pandora ซิลโก้อีกแล้ว
Imagine us here.
มุนโด ผมไม่รู้จะเล่นอะไรเนี่ย ไปทางไหนก็ซ้ำ <laughs> โยกไปคอปี มุนโดมาจะสอง
Looks like trouble.
ไม่ลง ปล่อยไป ไปหา กินเก็บไว้ก่อนดีกว่า บลอน for life ได้คูณความเสียหาย เล่นกันอย่างละขั้น 4 ทองดีกว่า โอเค
We fight for those who cannot.
ได้ถ้วยม่วงมาน่าจะได้ทุบ ทุบกับ คาถา
Home team wraps up a win.
Zaun is the future.
From the pages of history and on to the bench.
เฮ้ยเวล8แล้วนี่หว่า ซุ่ม
Imagine us heroes. Imagine us heroes. There's a monster in
ขายใครดีครับขายใครดีครับ ไม่ขาย ขาย
They are the plague.
เก็บ นี่2ดาวเก็บ3ดาวเยอะมาก
A stellar draft from the home team.
Imagine us heroes.
They are the plague. Fuse is burning. Fuse is burning.
ทุบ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 คาถา หรือไม่ต้องทุบดีทุบดีกว่า และบิ๊กเจม ทำขอเอโคไม่ได้เหรอ
Conditions are shifting. We plan to work.
อู้หู คูณความเสียหายตามคุณสมบัติเปิดใช้งานนะ ไม่เอาเล่นยาก สตัน โอเคเล่นนี่แหละ
We make the future.
หนึ่งช่องรอบตัว เก็บเก็บ ได้แหละ Experiment ไม่เอาเราไม่เล่น5 บาทเล่น4 บาท
Time to hack the system. Okay, we're in.
We fight for those who cannot.
Don't blink.
It will all be over soon.
Keep an eye on that one, folks.
ไม่ได้เลยเลย ผมว่าลัมเบิลช่างมันนะ ไม่เปิด
Protect the Madonna.
เซวิก้าตัว ไฮเบซ่าเซวิก้าบ้าบอแล้ว
A new strategy is taking shape. A huge star across the board.
อาร์คเอ็ง เอาอะไรดีคิดไม่ออกเลย เอาทาง
Protect the Madonna. From the pages of history and on to the bench.
ไม่มาไม่เอา พอแล้วเราอะ ขาดเอ็กโค
Incoming! A stellar draft from the home team.
Men live, men die.
Change is good.
บอ ไปเหรอเดี๋ยวก็มีคนได้กัน คิดว่า มี Pandora อยู่เหมือนกัน แต่คือ เราแม่งเน้นเด็ดเอ็กโค ได้บุนโด
Exterminate this.
คืออานอลี่เอ็กโคแต่ผมได้บุนโด
Time to hack the system.
ไม่เอานี่เหรอ ไอ้สัสกูจะเอานี่ โอ้เลยหักมุมไปหน่อยเฉย
Interesting. Let's see if this new
ว่าทำไมครอบครัวเนี่ย
pays off.
Every web.
เอาว่าทำไม ปวดหัวเลย เปลี่ยนของเอ็กโค เอาของวินโดว์ให้ไป ก็ดี โคขาดของหนึ่งชิ้น ขาด แอมบูเชอร์
Team is running away with this.
It will all be over soon.
We have entered the Halls of Legend.
ขาดของหนึ่งชิ้นเอาเศษก็แปะก็ได้แต่เศษไม่มีได้หว่าเศษเกลี้ยงเลย
I kneel to no. The wrath of the Madonna.
อุ้ยไอ้โคมตาย โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว เอโคผมตาย
That's a big monster, folks.
บูชเชอร์
They are the plague.
Every web a masterpiece.
มี4 บาท 3 ดาว โอ้บาทนี้ก็แอมเบซ่า เออแอมเบซ่า เอ้ย
Imagine us, heroes.
A stellar draft from the home team.
นี่ได้เลยมั้ยครับ ทำความเสียหายแล้วก็หิว
Gotta die sometime.
Fuse is burning, fuse is burning.
ไม่ตรงน่ะ
Men live, men die.
มันไม่ตรงน่ะ เสียระบบบท Pandora ต้อง Pandora เหรอ วันนี้ก็ Pandora Pandora พาพัง Pandora พาพัง
Any last words? No, just
ยิงเบล โอ้ยโดนซีซี ไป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 เรียบร้อย Pandora พาพังครับ ว้าฮ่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 า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
That carry is gonna tear this
ไม่เอา ขาดใครฮะ เอลิส
I'm doing this my way.
Three guns means never have.
อยากเห็น4 บาท 3 ดาวที่ใช้ในบอร์ดตอนนี้ เอาไปเปลี่ยน Pandora ได้ไหมได้ เราไปเปลี่ยนได้อยู่ โอ้ไม่มีอะไรเลย ได้แต่ ไม่รู้จะเอาอะไรไปเปลี่ยนเอาเอ็กโคมันไอ้นั่นไปแล้ว นี่ก็มาเปิดมันเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> มันเอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนตัวอื่น ออกมาที่ไม่ตรงก็จริงอ่ะ โอ้บ้านนู้นเขาลุ้น5 บาทเลย Pandora 5 บาทมันค่อนข้างยากนะ มันใช้เงินเยอะ นี่ Pandora ผมเล่นแค่4 บาทวะ เจอ Pandora พาพัง